บัตรเข้าไปดูเขาจะให้ลีโอทุกคนเข้าไปด้วย ค่ะก็มีท่านอธิบดีมามีหลายหลายคนผู้ใหญ่มากันเยอะมากเลยท่านอธิบดีนะท่านนั่งเครื่องจากเชียงใหม่มาเพื่อมาพูดกับเด็กๆ2 ชั่วโมงเพราะว่าท่านเป็นลีโอมาก่อน
อืม
ท่านก็ประทับใจแล้วก็อยากส่งเสริม
อธิบดีอะไรครับผม กรม
ผู้พิพากษา
อ๋อ
ภาค
ผู้พิพากษา
ท่านสมบูรณ์
อ๋อท่าน
ท่านบอกว่าเคยเฉียดมาฉะเชิงเทราด้วย
ครับผมโอ้ท่านผู้พิพากษาศาลเลยเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ท่านสมบูรณ์นะครับเป็นอธิบดีผู้พิพากษาศาล
อธิบดี ค่ะ ค่ะ ก็ ดีมากดีมากนะคะ
ครับ
แต่ว่ากิจกรรมลีโอเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้เงินเยอะมาก
อืม ครับ
สโมสรไหนตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ย มันต้องดูแลเขาตลอดไป
ครับผม
อย่างที่สุขุมวิทเนี่ยเขาแจกเสื้อทีมเป็น100 ตัว
อืม
จัดกิจกรรมตลอดเวลาเพราะนั้นมันจะใช้เงินเยอะมากอย่างที่ไปคราวนี้ก็หัวละ800ไม่เกี่ยวค่าเดินทางนะคะเพราะว่าไม่กล้าจ้างรถกลัวรถไม่ปลอดภัยก็ให้แต่ละโรงเรียนจัดรถของเขามาเอง
ครับ อืม ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ท่านนายกเชิญครับ
นี่ไม่มีเป็ด
โอเคขอบคุณท่านแล้วแน่งน้อยนะครับ ผมขอเสริมนิดเดียว
อาหารก็เริ่มมาแล้วครับอาหารมาแล้วครับ
นะครับเดี๋ยวอาหารรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจานช้อนกำลังจะมานะครับ โอเค ก็ในส่วนของลีโอนะครับ เท่าที่ผมได้ไปสัมผัสกับน้องๆลีโอเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสไปร่วม อบรมนะครับ TLLI นะครับ แล้วก็จะมีน้องลีโอเนี่ยเข้ามาร่วมอบรมด้วยนะครับ ก็เห็นศักยภาพของ น้องๆลีโอนะครับ ที่เขามีศักยภาพสูงมากนะครับ เด็กเด็กรุ่นใหม่กล้าแสดงออกนะครับ แล้วเขาก็มีวิธีคิดของเขาที่แบบว่า ผู้ใหญ่เราตกใจเหมือนกันนะครับ ก็ในส่วนของสโมสรไลออนฉะเชิงเทราเรานะครับก็
ช้อนซ่อมอย่างเดียว
อยากจะให้มีลีโอเหมือนกันนะครับ เพราะเด็กๆเด็กๆของ ฉะเชิงเทราเราเองเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดากิจกรรมก็เยอะมากๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ
ขอช้อนหน่อย
ผมเองเนี่ยก็ได้ทาบทาม โรงเรียนนะครับสุจิบุรีนะครับ ผู้บริหารโรงเรียนสุจิบุรีไว้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็อาจจะเกิดลีโอนะสโมสรลีโอขึ้น
มีแต่ซ่อม
ในจังหวัดฉะเชิงเทราเรานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ในเรื่องของการประชุมก็คงมีเท่านี้นะครับ นะก็ อาหารมาแล้วนะครับ มีท่านสมาชิกท่านใดมีอะไรจะนำเสนอในที่ประชุมอีกไหมครับ นะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ ถ้าเกิดไม่มีแล้วผมขออนุญาต
ปิดประชุม
ปิดประชุมนะครับ ขออนุญาตปิดประชุมนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทานอาหารกัน
ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมี อวยพรวันเกิดท้ายๆนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอปิดประชุมครับ
เย้
น้องมีไฟเปล่าเนี่ย
อะไร ผม
ไฟมีเปล่า ไฟเปล่า
เก็บเลยนะคะ